อะไรที่เป็นกันจอมพลังเนี่ย ผมสังเกตหลายทีแล้ว จะมีคนที่แบบว่า แม่งสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันไม่ถูกโดยที่ตัดสินไปแล้วแต่ยังไม่เคยดูตอนจบเลยว่า มันออกมาดีหรือไม่ดี นะครับแค่ผมพูดจะทำอะไรบางครั้งมันก็จะมีคนที่ตัดสินผมไปเลยว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ถูกแต่ไม่เคยรอดูเลยว่าตอนจบของเรื่องมันจะเป็นยังไง ใช่ป่ะ ผมผมผมเห็นท่านผู้พันเบิร์ดพูดนะผมผมเอาส่วนตัวนะผม ผมขอบคุณมากนะที่ ที่ท่านไม่ตัดสินผมไปเลยผมไม่ดูสัมภาษณ์แหละท่านบอกว่าอ๋อก็เดี๋ยวรถไปจอดในที่จอดเดี๋ยวถ้ามันต้องใช้เดี๋ยวทหารใช้เองอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆที่ไม่ไม่ตัดสินผมไปเลย นะก็โอเคครับผมอยู่ที่นี่มาสามเดือนกว่าแล้วผ่านเรื่องผ่านราวจะสามเดือนไม่ใช่สองเดือนกว่าจะสามเดือนแล้ว คือผมอะก็ต้องเนี่ยฝ่าวิกฤตดราม่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะพอแค่ผมขยับก็จะมี คนตัดสินผมไปแล้ว นะแต่ตอนสุดท้ายปลายทางก็ เนี่ย มันก็ใช้ได้ของมันก็ใช้ได้ นะครับโอเค นะ เออผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆนะคน คนทำนะคนทำบางทีมันก็ นะหนักนะมีความรู้สึกเหมือนกันแหละแต่ก็ นะทำอะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ